ต้มงัวน้อยเด้อค่ะ ต้มงัวน้อย
น้อยอันนี้งัวน้อย
กำลังหั่นนะคะ ไปกินกับแจ่วขมๆนะคะ เครื่องในมันเนาะนี่เนาะ
แม่น ตับ
ตับมัน
ตับกับไส้
ชิมก่อนนะ เปื่อยกำลังดี อันนี้คือพ่อครัวนะคะ
ไอ้ปู่ผ่องย่าพาเด้อ นี่เด้อ ของมัก
ย่าพากำลังหั่นแคนตาลูป เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเสิร์ฟก่อน อันนี้หลังจากหั่นเสร็จนะคะ ต้มงัวน้อยเนาะค่ะเนาะ ต้มเปื่อยพอประมาณแล้วก็เอามาหั่นนะคะ ใส่อันซอยผักอีเลิศใส่แล้วเนาะ ใส่ใบชะพลูลงไปนะคะ เพื่อความหอมนะคะ
ใส่แล้วครับ ใส่แล้ว
ซอยเสร็จแล้วก็หั่นเสร็จแล้วก็เอาลงไปน้ำต้มเดิมเนาะ ใส่ชะพลู ต้นหอมนะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่ผงนัวหรอบ่
ใส่แล้วครับ
ใส่ผงนัวไปแล้วด้วยนะคะ น้ำปลา
บ่ใส่ได้น้ำตาล
ผงนัว บ่ได้ว่าน้ำตาล แล้วก็น้ำปลานะคะ ข้าวคั่วใส่แล้วบ่ ได้ใส่บ่
ยัง ยัง เดี๋ยว
โอ้ย หอมใบชะพลู
ใบชะพลู
แม่น ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
แม่น ผักอีเลิศ ภาษากลางคือใบชะพลูนะคะ
บวงเข้ามา
ภาคอีสานเขาเรียกว่าผักอีเลิศนะคะ ในตะกร้า
ชิมกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นจังใดเนาะเชฟเนาะ
จางบ่
ข่อยใส่อยู่ ข่อยใส่เกลืออยู่ตอนต้มนะ ข่อยใส่เกลือลงไปอยู่
เอาอีกคำก่อนนะ
จางบ่ เออ ซิม ซิมจนแซ่บพุ้นละ แซ่บแล้วบ่
ชิมแม่มชิม
เดี๋ยวแอดชิมก่อนนะคะ โอ้ หน้าตาดีค่ะ ยังไม่จบนะคะ เมนูสุดท้ายนะคะ เมนูสุดท้าย
ย่างลิ้นครับ
ย่างลิ้น เนี่ยค่ะ ย่างลิ้น ซิมก่อนเด้อค่ะ แผนกซิม
เจ้าเฮ็ดไปแล้วล่ะ
ข้อยเฮ็ดความพร้อม อันนี้ก็ย่างลิ้นนะคะ ยังไม่สุกนะคะ สุกแล้วส่วนหนึ่งนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโอนได้ค่ะ
เดี๋ยวรู้ว่ามันเป็นมานำหลายคน
มาดูบรรยากาศทานข้าวเย็นกันนะคะ ฉลองใบดำน้องบ่าวนุนะคะ โอ้ย แต่เสียดคือสิอิ่มเร็วแท้
แม่ จะฟ้าวลุกติล่ะ
อิ่มเหรอ
ข้าวก็มีหลายอย่างนะคะ มี
ย่าง พากันนอนทุกวันเด้อ จงเมื่อเด้อ
ก้อยเนื้อนะคะ แล้วก็ไข่มดแดง
ภาษาไม่ทานเนื้อนะคะ ภาษา
ไข่มดแดงแล้วก็ต้มเนื้อวัวนะ ต้มเนื้อวัว
ทำความร่างกายก่อน นอนเมื่อจนเมื่อ
เมียโทรตามแล้ว ไม่ได้กลับอีกทีหรอก
เมียโทรตาม
พูด เขาเจ้ามีคำสั่งออกมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปเมื่อเพื่อนบอก
เนี่ย
เอาไข่มดแดงอันเมื่อให้
ซอยแซ่
บางคนนะ
ซอยแซ่
ลุงคนนะ
เตรียมมาแล้ว เมื่อก่อนพอรถ
เอาไว้ไว้นี่แหละ
อันนี้ย่างลิ้น
เด้อ
เพิ่นมาฮอดมื้อใด
มาก็บ่บอกน้ำหมู่นั่นค่อย เมื่ออยู่ว่าเว้ยโท